ตุงตังตุงตังกำบังครอบ มานี่มานี่มากินขนมเร็ว มึนมึนมึน มานี่ขนมอยู่นี่ ขนมอยู่นี่เร็วมา มา ฮัลโหล นี่ มานี่มานี่ มาเงี้ยมาเงี้ย มาเงี้ยนั่งก่อนแล้วนั่งก่อนแล้ว นั่งเป็นเปล่า นั่งไอ้นี่มานั่งก่อนแล้วเว้ย นั่งดิ
นั่งลง
นั่ง ตังนั่ง
ตังนั่งลง ตังนั่งลงตังนั่งลงนั่งลง
บอกตัง ตุงกินคนเดียวนะ บอกตังนั่งตังนั่ง
ตังนั่งลง
นั่งโอเคเก่ง จะยังไงไม่ได้กินเลย โอ้น้ำลาย <laughs> น้ำลายไหลเป็นน้ำ
นั่งลง
ตุงนั่ง
นั่งลง
โอเคเก่งนั่งอย่าโดด ตุงนั่งแล้วตุงนั่งแล้ว <laughs> ตุงนั่งแล้ว นี่มืดตึ๊บเลยดำ นั่ง โอเค เก่งมากแต่ดื้อมาก จะเป็นสาวแล้วยังดื้ออยู่เลยตังนั่งลูกตังนั่ง
ตังนั่งลงตังนั่งลงตังนั่งลงนั่งลง
โอเค ตุงมานั่งรออย่างเดียวเลย เห็นนะ <laughs> ตังนั่งตังนั่ง ไอ้ตุงมั่ง เอาตัง
นั่งลง
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งลง
นั่งเป็นไหมนั่งดีๆ
นั่งลงนั่งลงนั่ง
โอเคเก่ง แจ๋ว ให้หน่อยทีก่อนอย่าปิดละ
ตังนั่งลง ตรงนั่งลงตรงนั่งตรงนั่ง
โอเคเก่ง นี่ครับกับสองสาวเป่าตังเป่าตังดำเป่าตุงแดง <laughs> โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับนี้บ๊ายบายไปกันสองสาวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งท้ายก่อนเร็ว
นั่งลง
ตรงไหนไงตรงไหนไง
ตรงนั่งลง
โอเคบ๊ายบายครับ